ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลนครแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางจินดาถนอมรอด นายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง เป็นประธานเปิดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 พร้อมด้วยนายบุญเลิศน้อมสิน อดีตนายกเทศมนตรีตำบลแหลมฉบัง ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้เพื่อให้คณะผู้บริหารได้มีโอกาสนำเสนอ และติดตามปัญหาความเดือดร้อน และความต้องการของประชาชน ให้ที่ประชุมได้พิจารณา อันจะนำไปสู่การหาแนวทางแก้ไขปัญหา ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้มีประเด็นและวาระการประชุมที่สำคัญ ประกอบไปด้วย ด้านโครงสร้างพื้นฐานอาทิ การตีเส้นจราจรบนถนน การซ่อมไฟฟ้าสาธารณะ การเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำ การปรับปรุงถนนที่ชำรุด การสำรวจพื้นที่หมู่บ้านจัดสรร เพื่อที่จะเข้าไปอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ โดยนายบุญเลิศน้อมสิน อดีตนายกเทศมนตรีตำบลแหลมฉบัง ประธานที่ปรึกษาคณะผู้บริหาร กล่าวว่าหลังจากที่ทางเทศบาลนครแหลมฉบัง ได้มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์พัฒนาบ้านเรา ส่งผลให้ในฐานะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีภาระหน้าที่ดูแลประชาชนในพื้นที่ ได้พบเห็นและรับทราบถึงปัญหาของชาวบ้านโดยตรง และสามารถแก้ไขได้อย่างตรงจุดและรวดเร็ว และนอกจากนี้คณะผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการยังได้ถ่ายภาพหมู่ ร่วมส่งเสริมการสร้างวัฒนธรรมองค์กร No Gift Policy งดให้งดรับของขวัญ รวมถึงผลประโยชน์อื่นใดทุกช่วงเทศกาล เพื่อให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมการทำงานอย่างโปร่งใส และมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจและไว้วางใจในการบริหารงานของเจ้าหน้าที่ด้วย